สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มคลายร้อนในช่วงเดือนเมษากันนะคะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มอัญชันน้ำมะนาวโซดากันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำแข็งนะคะ โซดา แล้วก็น้ำอัญชัน น้ำมะนาวนะคะ ขั้นตอนนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งก่อนอันดับแรกนะคะ ต่อไปจะเป็นน้ำอัญชันนะคะ แล้วก็จะเป็นมะนาวนะคะ ต่อไปเราจะใส่น้ำแข็งนะคะ ต่อไปเราจะใส่โซดานะคะ ต่อไปจะตกแต่งนะคะ ทุกคนสามารถตกแต่งตามของที่ทุกคนอยากจะแต่งได้เลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำอัญชันมะนาวโซดาค่ะ ค่ะ และนี่คือเครื่องดื่มคลายร้อนในช่วงเดือนเมษายนนะคะ นอกจากจะมีเครื่องดื่มที่ชื่นใจแล้วยังมีขนมหวานนะคะ ลอดช่องน้ำกะทินะคะ มีทับทิมกรอบแล้วก็เฉาก๊วยนะคะ ช่วงสงกรานต์นี้ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพและอย่าลืมนำไปทำตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราน้อยน้อยรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป